การดูดวงนั้นควรจะเน้นลัคนาก่อน ลัคนาคืออะไร เพราะมันคือจุดเริ่มต้นชีวิต คือจุดกำเนิดของชะตาชีวิต ลัคนาเดินทางเหมือนเข็มนาฬิกาของรอบจักรราศี ในเวลาที่คุณเกิด องศาของคุณจะหยุดอยู่ที่ราศีใดนั่นคือราศีของลัคนาท่าน ส่วนราศีคือวันที่เกิด จะหยุดที่ราศีตามวันที่ท่านเกิดในแต่ละเดือนในแต่ละปี การดูดวงจึงควรให้ความสำคัญกับลัคนาก่อน แต่ถ้าเน้นการงานควรจะดูราศีประกอบไปด้วย ถ้ายังไม่ทราบลัคนาควรจะหาลัคนาเพื่อความแม่นยำนะคะ สวัสดีค่ะ ชาวราศีมังกร ประจำเดือนกันยายน 2563 สำหรับผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคม ถึงวันที่ 12 กุมภาพันธ์นะคะ หรือมีลัคนาสถิตที่ราศีมังกร มีดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์สถิตที่ราศีมังกร ชาวมังกรเนี่ยมีดาวเสาร์เป็นดาวประจำลัคนาราศีเกิดของเจ้าชะตานะคะ ในเดือนกันยายนนี้ ดาวเสาร์ของเจ้าชะตาก็ยังอยู่ในภพวินาศนะคะ ดาวพฤหัสบดีก็ยังอยู่ในภพวินาศด้วย แต่ในเดือนกันยายนนี้มีข่าวดีนะคะ ดาวพระราหูซึ่งเดิมทีแล้วคือดาวการเงินของชาวราศีมังกร เขาจะย้ายออกจากภพอริ มีตำแหน่งที่ดีขึ้น การย้ายของดาวพระราหูในครั้งนี้มีผลกระทบต่อชาวราศีมังกรค่อนข้างมากนะคะ เพราะว่าดาวพระราหูคือดาวการเงิน การย้ายครั้งนี้ส่งผลดีค่ะ การเงินของชาวราศีมังกรจะมีข่าวดีเป็นอีกราศีหนึ่งที่ได้ผลดีต่อการย้ายในครั้งนี้นะคะ เรียกว่าดาวใหญ่ทั้ง3ดวง ดาวราหูดวงหนึ่งนะ ไม่ตกอยู่ในภพที่เรียกว่าไม่ดีนะคะ นอกจากนั้นก็ยังมีดาวจรที่เป็นดาวเล็กๆอะค่ะ ที่จะมาส่งเสริมให้ชาวราศีมังกรเกิดความโชคดีมากขึ้นในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ในเดือนนี้นะมีดาวอะไรย้ายกันบ้าง ก็ตั้งแต่วันที่2กันยายนนะคะ ดาวพระศุกร์ค่ะ จะย้ายเข้าสู่ราศีกรกฎ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรแล้วนี่คือภพปัตตนิค่ะ เป็นภพแห่งความรัก เข้าสู่ภพปุตตะของชาวราศีมังกร ดาวราหูคือดาวการเงินนะคะ ของชาวราศีมังกร ย้ายมาอยู่ในตำแหน่งนี้ได้ตำแหน่งนิด แต่อย่างไรก็ดีกว่าเขาอยู่ในตำแหน่งเดิมแน่นอนค่ะ แม่หมอมองถึงการเงินของชาวราศีมังกรจะมีทิศทางที่ดูดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น และพอวันที่ 17 กันยายนนะ ดาวอาทิตย์จะย้ายเข้าสู่ราศีกันค่ะ ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกร นี่ก็คือภพสุภะ พอวันที่ 19 กันยายน ดาวพระพุธ จะโคจรเข้าสู่ราศีตุลถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรนี่คือภพกัมมะนะคะ อยู่ในตำแหน่งนี้จะมีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี และเป็นดาวที่มาจากการงานค่ะของชาวราศีมังกรด้วย แสดงถึงการงานของเจ้าชะตานะจะโดดเด่นในเดือนกันยายนนี้ค่ะ และพอช่วงปลายเดือนนะคะวันที่ 29 กันยายนนี้ ดาวศุกร์เขาจะโคจรเข้าสู่ราศีสิงห์ถ้าเทียบกับดวงของคนราศีมังกรนี่คือภพมรณะนะคะ และก็ในวันเดียวกันนั่นแหละคือวันที่ 29 กันยายนดาวพระเกตอีกดวงหนึ่งก็จะโคจรเข้าทับลัคนาของชาวราศีมังกร ดาวที่ให้คุณประโยชน์ในเดือนนี้สำหรับชาวราศีมังกรนะคะ ได้แก่ดาวอังคารดาวพฤหัสบดี มีตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวที่ไม่ให้คุณประโยชน์หรือ ให้คุณไม่ค่อยมากอะค่ะนั่นก็คือดาวพระราหู มีตำแหน่งเป็นนิจ แต่อย่างไรก็ดีนะเมื่อพระราหูเขาย้ายตำแหน่งมาอยู่ ตรงจุดนี้ค่ะมองว่าการเงินของชาวราศีมังกรจะมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะดีกว่าเขาอยู่ที่เดิมอะค่ะ ทั้งหมดนี้ก็คือการโคจรของดาวจรในเดือนกันยายนนี้ค่ะ ที่ใช้ในการทำนายดวงนะของชาวราศีมังกรค่ะแล้วก็ไปดูกันในเรื่องของการงานของชาวราศีมังกรในเดือนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง การงานของชาวราศีมังกรนะจะโดดเด่นขึ้นนะคะ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่า ความยากลำบาก และปัญหายังมีให้ชาวราศีมังกรได้แก้ไขได้ปวดหัวอยู่นะคะในเดือนนี้ มีดาวหลายดวงที่แปลผล ว่าชาวราศีมังกรมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้งานใหม่ สำหรับ ชาวราศีมังกรที่ตกงานมาเป็นระยะเวลานานพอสมควร แต่การได้งานใหม่ครั้งนี้อาจจะทำให้ท่านเหน็ดเหนื่อยมากขึ้นแล้วก็มีอุปสรรคค่อนข้างมากนะคะแต่อยู่ในทิศทางที่ดีแหละ แล้วก็แสดงถึงความก้าวหน้าที่ดีขึ้นด้วยแต่อาจจะต้องเหน็ดเหนื่อยหน่อยค่ะ หลังจากที่ชาวราศีมังกรหลายๆท่าน ตกงานเป็นระยะเวลาสักพักหนึ่งเรียกได้ว่า ในเรื่องของงานก็จะดีขึ้นอย่างแน่นอนค่ะ สำหรับเจ้าของธุรกิจกิจการนะคะที่เป็นชาวราศีมังกรนะ ก็การค้าการขายก็จะเริ่มมีกำไรนะคะแล้วก็มีทิศทางที่มองแล้วว่ามีโอกาสที่จะดีขึ้นนะคะมองเห็นอนาคตเห็นแสงสว่างทางด้านการค้าขายกิจการธุรกิจนะคะ เริ่มตั้งแต่เดือนนี้เป็นต้นไปค่ะ มาดูในส่วนเรื่องของด้านการเงินที่ผ่านมาการเงินของชาวราศีมังกรนะคะ จะหนักไปทางจ่ายนะคะ รายจ่ายนี้ค่อนข้างมากเลยหนักมาก แล้วก็รายรับบางท่านอาจจะไม่มีเลย แต่ที่อยู่ได้ก็เพราะว่าเงินเก่าหรือว่าทรัพย์สมบัติที่เจ้าชะตามีอยู่แล้วนั่นเองนะคะ สาเหตุก็มาจากเพราะว่าดาวพระราหูอะค่ะของเจ้าชะตาเขาไปสถิตอยู่ในราศีเมถุน เจอดาวคู่ศัตรูแล้วก็ไปตกอยู่ในภพอริด้วย แต่พอในวันที่10กันยายนน่ะดาวพระราหูจะย้ายตำแหน่งไปอยู่ในภพปุตตะ ภพนี้ค่อนข้างดีต่อชาวราศีมังกร ถ้าเกี่ยวกับเรื่องของด้านการเงินนะ เรียกว่าดีกว่าเดิมค่ะ แต่ดาวพระราหูก็ยังมีตำแหน่งเป็นนิจนะอาจจะมองว่าด้อย ดังนั้น ทำนายว่า ชาวมังกรจะเริ่มได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินในเดือนนี้นะจะมีตัวช่วยค่ะ เจ้าชะตาจะมีเงินใช้จ่ายแล้วก็มีรายรับเข้ามาอย่างน่าพอใจเลยทีเดียวเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะคะ ก็เหมือนว่ามีเงินเข้ามาในจังหวะที่ทันหมุนออกจ่ายออกอะค่ะ มาถึงในด้านของความรัก ของชาวราศีมังกรในเดือนนี้นะ ความรักของเจ้าชะตาในเดือนนี้ตัวท่านเองจะมีเสน่ห์นะคะและเริ่มที่จะมีคนสนใจในตัวของเจ้าชะตานะ ในเดือนนี้ชาวมังกรจะเริ่มที่จะมีความรักใหม่สำหรับคนโสดนะคะ มองว่าค่อนข้างดีนะ แต่สำหรับคนมีคู่นี่ควรที่จะระมัดระวังนะคะเพราะว่าอาจจะนำพา ซึ่งปัญหามาให้แก่ตัวชาวราศีมังกรได้นะในเดือนนี้ ความรักจะโดดเด่นค่ะและก็จะพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ชาวราศีมังกรนะคะ เรียกได้ว่าเป็นกำลังใจให้กับเจ้าชะตาอีกด้านหนึ่งได้เลยทีเดียวสำหรับในเดือนกันยายนนี้ค่ะ มาถึงของด้านสุขภาพของชาวราศีมังกร ในเดือนนี้ ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะเพราะว่าพื้นดวงโดยปกติแล้วของชาวราศีมังกรไม่ค่อยจะป่วยค่ะ สุขภาพแข็งแรง ไม่ค่อยมีอะไรน่าเป็นห่วงสักเท่าไหร่อุบัติเหตุก็ไม่มีนะคะเพราะว่า พื้นดวงก็ค่อนข้างจะแข็งแรงดีสำหรับชาวราศีมังกรนะ อาจจะ ตกต่ำในหลายๆด้านนะแต่ ในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ด้านอุบัติเหตุนี่ถือว่าดีเลยค่ะไม่มีปัญหาอะไร ในเดือนนี้นะคะเมื่อดาวราหูย้าย ขอแนะนำว่าอาจจะมีการเจ็บป่วยของคนที่ท่านรักหรือคนที่อยู่เคียงข้างเจ้าชะตานะคะ หรือว่าญาติผู้ใหญ่อะค่ะ และก็พวกบุตรหลานบริวารของเจ้าชะตาค่ะ อาจจะมีอาการเจ็บป่วยได้ในช่วงนี้นะ ดังนั้นควรที่จะดูแลใส่ใจในจุดนี้ด้วย นะสุดท้ายเรื่องของโชคลาภของชาวราศีมังกรในเดือนนี้ อาจจะมีข่าวดีต้อนรับการย้ายของพระราหูค่ะ การเงินของชาวราศีมังกรจะมีการขยับดีขึ้น ดาวพระเกตยังคงอยู่ในภพกระดุมพระ และจะย้ายเข้ามาทับลัคนาของเจ้าชะตาด้วย ในเดือนนี้จะฝันค่อนข้างแม่นเลยทีเดียวนะคะ หากฝันได้เลขอะไรก็ลองนำไปเสี่ยงโชคดูนะคะ อาจจะเกิดโชคดีได้ สำหรับเดือนนี้แม่หมอขอสรุปดวงของชาวราศีมังกรนะ ดาวพระราหูย้ายเข้าไปสู่ภพปุตตะนะ จากดาวใหญ่ทั้ง3ดวงค่ะ ที่เคยตกอยู่ในภพที่ไม่ค่อยดี ในเดือนนี้มีพระราหูย้ายไปอยู่ในภพปุตตะแล้ว จะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นแน่นอนค่ะสำหรับชาวราศีมังกร ยังไงก็เดือนกันยายนนี้แม่หมอขอให้ชาวราศีมังกรโชคดีร่ำรวยนะคะ กันทุกๆคน ขอบคุณค่ะ